สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ของ รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะนะครับเพื่อนๆ ก็พอดีมีเพื่อนๆนะครับ สงสัยว่า รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ย มันใช้น้ำมันเกียร์ น้ำมัน ทู ที อะไรยังไงครับเนี่ย อันนี้ก็คือหน้าตาของน้ำมัน ทู ที นะ น้ำมันออโต้ลูปอะ ก็มีคนสงสัยว่า น้ำมัน ของสี่จังหวะใส่ของสองจังหวะได้ไหมนะครับก่อนอื่นผมก็จะอธิบายการทำงานของมันคร่าวๆก่อนครับ พอ ให้เข้าใจนิดหน่อย ในแคร้งเครื่องมอเตอร์ไซค์ของสองจังหวะครับ มันจะมี มันจะมีแบ่งกันเป็นสองห้องครับ ห้อง จะเป็นห้องเกียร์ครับ ห้องแรกก็จะเป็นห้องเกียร์ ห้องเกียร์ทั้งหมดเลย ห้องที่สองก็จะเป็นห้องจุดระเบิดห้องเผาไหม้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ จะเป็นห้องเผาไหม้นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งจานไฟนะครับ โดยสองห้องนี้ครับเพื่อนๆมันจะแบ่ง โดยการ อาจะมีซีลอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้จะมีซีลนะทั้งสองฝั่งอ่ะซีลข้อเหวี่ยงจะเป็นซีลสวมลงไปนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นเลยนะ บางรุ่นก็เปิดฝาคลัตช์ออกมา เปิดฝาจานไฟออกมา เปลี่ยนง่าย บางรุ่นก็ต้องผ่าเครื่องทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ซีลเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้ฝั่งจานไฟ แบบนี้ฝั่งจานไฟนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม ทู ที นะครับ ในรถสองจังหวะก็จะมีปั๊มออโต้ลูปนะครับ ปั๊มออโต้ลูปตัวนี้ก็ ไว้หล่อเลี้ยงนะครับ ก็ มาพูดถึงเรื่อง น้ำมันกันเลย อย่างน้ำมัน ออโต้ลูปตัวนี้ ประโยชน์มันคืออะไรครับ มันใช้ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ในที่นี้หมายถึงเครื่องยนต์ในโซนของเพลาข้อเหวี่ยง ก้านสูบลูกสูบอะไรต่างๆนี่นะครับ มันจะไม่มาหล่อลื่นในห้องเกียร์นะครับ เนี่ยชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์แล้วก็ชุดเกียร์เฟืองต่างๆนะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับ มันจะไม่มายุ่งกันนะครับ น้ำมันเกียร์ชุดนี้ก็จะเป็นน้ำมันเกียร์แบบใช้ของรถสี่จังหวะได้เลยนะครับ ก็คือแบบน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ สามารถเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ได้เลยครับ แต่ ตรงนี้นะครับเนี่ย น้ำมันออโต้ลูปมันจะเข้าตรงนี้ทุกทีอะ จากปั๊ม มันจะมีปั๊มอยู่ จากปั๊มครับมันจะมีถังนะครับ ดูดจากถังมา ปั๊มก็จะปั่นเข้ามานะครับ ส่งเข้าไปใน ตัวนี้นะครับ เข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ เพื่อเอาไปหล่อลื่น เอาไปหล่อลื่นแก้นสูบแกนอะไรต่างๆครับ ซึ่งมันไม่มีหัวฉีดเหมือนรถสี่จังหวะนะที่ว่าจะเป็น ตัวฉีดใต้กระโปรงลูกสูบแบบมันไม่มีนะครับ มันก็ผสมกันอยู่ในข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็หมุนทำงานขึ้นลงขึ้นลงนะครับน้ำมันตัวนี้ก็จะผสม หล่อลื่น ทำให้ ลูกไม่ติดนะครับ ลูกไม่ติด ทำให้เครื่องยนต์ลื่นได้สบายนะครับ ในกรณีที่เพื่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถ่ายทิ้งได้เลย ถ่ายทิ้งแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องของสี่จังหวะครับมาเติมในห้องเกียร์นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่อง ของสี่จังหวะครับมันจะไม่เข้าไปในห้องเกียร์ในห้องเผาไหม้นี่นะครับเนี่ยเพราะว่ามีซีลอยู่ ก็จะเป็นห้องที่หนึ่งก็จะเป็นน้ำมันเกียร์ห้องที่สองก็ เอาไว้เป็นห้องของ เครื่องยนต์เผาไหม้ เนี่ยซึ่งน้ำมันตัวนี้มันจะลงเข้าไปใน นี่เองครับโดยการฉีดของปั๊มออโต้ลูปนะครับมันจะอยู่คนละส่วนกันครับไม่เกี่ยวกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ เปลี่ยนถ่ายได้เลยนะครับตามปริมาณซีซีที่บอกว่าเครื่องยนต์ แต่ละรุ่นประมาณกี่ซีซีก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันออโต้ลูปนั่นแหละที่เขาบอกกัน ระหว่าง ทู ที กับ โฟร์ ที อ่ะ เอาง่ายๆเลยครับรถสองจังหวะมันใช้น้ำมันเปลืองครับมันใช้ทั้ง ทู ที แล้วก็ โฟร์ ที นะครับเพราะว่า โฟร์ ที เอามาหล่อลื่นชุดคลัตช์แล้วก็ เฟืองเกียร์นะครับส่วน ทู ที ส่วนน้ำมัน ทู ที นะครับมันก็อาจจะไปหล่อลื่นลูกสูบแหวน พวกก้านต่างๆครับแยกกันคนละส่วนครับถ้ากรณีที่ซีลรั่วนะครับซีลฝั่งนี้รั่วนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปผสมกันนะครับน้ำมันเกียร์ฝั่งนี้ หรือน้ำมันเครื่อง โฟร์ ที อ่ะ <coughs> มันก็จะเข้าไปผสมกับ เชื้อเพลิงครับก็ทำให้มีควันหนามากขึ้นเร่งสะดุดขับไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าซีลฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับถ้ามันรั่วพร้อมกันนะ เนี่ยถ้ามันรั่วพร้อมกันเนี่ยอันนี้ไม่มีซีลแล้วผมงัดออกไปแล้วถ้ามันรั่วพร้อมกันคือรถไม่มีกำลังอัดครับเพราะว่า จุดนี้หนึ่งจุดนะครับ สองจุดนะครับเนี่ยซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวาจะเป็นตัวสำคัญเลยในการสร้างแรงอัดนะครับถ้าว่าตัวนี้รั่วรถก็จะไม่มีแรงอัดนะครับ ปกติแล้วลูกสูบเราแหวนเราหลวมในรถสี่จังหวะ เราก็ยังพอขับได้อยู่นะแต่ถ้าซีลตรงนี้รั่วในสองจังหวะ ก็ขับไม่ได้นะครับเพราะว่าแรงอัดรั่วตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นปั๊มออโต้ลูปนะครับก็จะมีนะครับเนี่ย จะมีสายคันเร่งนะครับลงมานะครับสายคันเร่งจะเป็นสายคู่นะครับคู่แรกก็จะเข้าที่คาบู เส้นแรกจะเข้าที่คาบูเส้นที่สองก็จะมาเกี่ยวกับตัวปั๊มนะครับเวลาเราเร่งอ่ะ ปั๊มฉีดน้อยฉีดมากก็อย่างเงี้ยมันจะจะมีอยู่สองเส้นอ่ะมันก็จะมีสองท่อแต่ละปั๊มอ่ะแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันอ่ะหลักๆเลยมันก็ปั๊มเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเพื่อว่าหล่อลื่นก้านสูบหล่อลื่นลูกสูบนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะมาดูดจากถังครับมันจะมีถังออโต้ลูปอยู่ที่โครงรถครับอยู่ใกล้ๆกับถังน้ำมันเราแหละก็จะลงมาตรงนี้นะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆปั๊มออโต้ลูปเสียเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถ ผสมตามอัตราส่วนได้นะครับผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับลงในถังได้เลยนะครับ ส่วนมากสมัยก่อนเขาก็ผสมกันแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ก็มีเห็นอยู่ก็ใช้กันอยู่ครับรถสองจังหวะนะครับ ก็พอมีได้เห็นอยู่ เวลาเพื่อนๆไปซื้อก็บอกว่าน้ำมัน ทู ที อย่างเงี้ยก็เป็นน้ำมันออโต้ลูปน้ำมันตัวนี้คือเบืองนะครับเป็นน้ำมันสิ้นเปลืองครับคือ เมื่อไหร่ที่เราไปเติมน้ำมันรถอะเชื้อเพลิงอะตัวนี้เราก็ต้องเช็คด้วยในถังน้ำมันนะครับว่ามันลดหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น น้ำมันสิ้นเปลืองครับส่วนน้ำมันเกียร์ฝั่งคลัตช์เนี่ย ก็คือใช้ของ น้ำมันรถสี่จังหวะถ่ายได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำมันพวก โฟร์ ที พวก เหมือนรถเวฟอะของเราอะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ถ่ายตรงนี้ได้เลย แต่มันจะไม่เหมือนกันเพราะว่า ทู ที อะ มันไม่ได้ถ่ายครับ มันใช้แล้วใช้เลยหมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงอะ ก็ต้องไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศด้วยเพื่อไปหล่อลื่นนะครับ โดยรถสี่จังหวะครับจะใช้แค่น้ำมันกับอากาศนะครับ ในการจุดระเบิด แต่ รถสองจังหวะครับ ต้องเพิ่มน้ำมันหล่อลื่นไปด้วยคือน้ำมัน ทู ที นะครับ ที่เขาเรียกกันว่าอ่า ทู ที นั่นแหละ หรือว่าออโต้ลูปภาษาบ้านๆหลักๆเลยครับที่เพื่อนๆไปฟิตเครื่องไปคว้านมานะครับ ถ้ารถยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเราไล่คาบูจบแล้วนะครับ ยังไม่จบก็นี่แหละครับซีลข้อเหวี่ยงครับทั้งซ้ายขวาครับ และนี่ก็จะเป็นจานไฟ จานไฟ มีทั้งสองฝั่งนะครับซีลแล้วแต่รุ่นนะที่ผมบอกไว้อะแต่รุ่นก็ต้องผ่าหมดครับ ไปใส่ซีลข้างในนะครับ ออกมา อันนี้รุ่นรุ่นนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของอะไรครับ น่าจะเป็น อาร์ ซี อาร์ ซี ร้อย อาร์ ซี แปดสิบ ประมาณตรงนี้พวกคิตตันน่ะก็บล็อกเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ซีลได้ทั้งซ้ายขวานะครับ ก็แต่รุ่นก็ service ง่าย service ยากต่างกันนะครับเพื่อนๆ ข้อสังเกตของน้ำมันเครื่อง ทู ที นะครับเพื่อนๆสามารถดมได้นะครับ มันจะมีกลิ่นนะครับ เนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับ บางทีก็กลิ่นหอมนะครับ ซึ่งผมดมดูแล้วนะครับ ก็กลิ่นหอมนะครับเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่แพงๆนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อก่อนก็ ตัวแพงๆเขาฮิตกันนะครับ ที่เป็นกลิ่นหอมอะเวลาตามตูดนี่จะมีกลิ่นหอมมาแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วครับรถสองจังหวะมัน น่าจะมลพิษเยอะเขาหันมาใช้สี่จังหวะกัน แต่ก็ ก็ถือว่ายังขับได้อยู่นะรถรุ่นเนี้ย ก็ยังมีให้ขับ ยังมีให้เห็นขับบนถนนอยู่นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้มัน มันไม่มีระบบหัวฉีด ไม่มีระบบไฟฟ้าเยอะครับ มันซ่อมง่ายนะครับ หลักๆก็จะเป็นงานเครื่องยนต์หลักๆนะครับ ที่เราก็จะเป็นงานไฟหัวเทียนอะไรเงี้ย มันไม่ยากเกินไปนะครับ ว่า สมัยก่อนน่ะ เวลามีอะไรก็ต้องผ่าเช็คทีอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยนี้รถสมัยนี้ก็เป็นหัวฉีด เกิดอะไรขึ้นก็ต้องอ่านโค้ดอ่านอะไรใช่ไหม สมัยนี้ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนครับก็ผ่าเช็คลูกเช็คอะไรเช็ค เนี่ยโดยเฉพาะซีลข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะรั่วบ่อยเลย นะครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ